สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกๆ คน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดเหลา มีดเหลาไม้ มีดตอกเหลา มีดตอกนั่นเป็นมีดสำหรับเหลาเนาะค่ะ นี่มีดสำหรับเหลาไม้ไผ่ เหลาหวาย เหลาจักตอก เหลาทุกอย่างนะคะ งานจักสาน มีดตอกงานจักสานนี่ค่ะ ยายนงพามาเบิ่งมีดตอกนี่ค่ะ อันนี้มีดตอกนี่มีดตอกทรงหงส์เหินนี่ค่ะ อันนี้มีดตอกทรงหงส์เหินนี่ค่ะ สวยๆ งามๆ พร้อมด้ามค่ะ อันนี้มีดตอกพร้อมด้ามทรงหงส์เหิน 2.5 คูณ 7 นิ้ว ราคา 400 บาท 400 บาทนี่พร้อมด้ามเด้อค่ะ นี่มีดตอกทรงหงส์เหินสวยๆ พร้อมด้ามนี่ค่ะ ราคา 400 บาท ด้ามไม้ประดู่นี่ค่ะ ด้ามไม้ประดู่นี่ ยายนงก็บ่ได้เอาด้ามใส่ให้เบิ่งจักเทื่อเนาะ มื้อนี้ก็ลูกค้าเพิ่นเรียกร้องมาว่า เอาด้ามใส่ให้เฮ็ดด้ามให้แหน่ ยายนงก็จัดให้ค่ะ มีดตอกทรงหงส์เหิน ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อยค่ะ นี่ทำจากเหล็กแหนบมากๆ ค่ะ สวยมากๆ เลย มีดตอกทรงหงส์เหิน 2.5 คูณ 7 นิ้ว ราคา 400 บาท พร้อมกับด้าม ด้ามก็เป็นด้ามไม้ประดู่ เบิ่งทุกทิศทุกทางเลย <coughs> ขอโทษค่ะ นี่ทรงหงส์เหินเด้อค่ะ พี่น้อง เห็นแล้วอยากได้มีดตอกไว้ใส่ก็โทรมาหายายนงเด้อค่ะ สวยๆ งามๆ ตอกทรงหงส์เหิน <coughs> ด้ามก็ด้ามไม้ประดู่ สวยๆ ค่ะ เอาต่อมา มาเบิ่งมีดโต้อันนี้ค่ะ มีดโต้ปลายตัดทำจากเหล็กแหนบ อันนี้ มีดโต้ปลายตัดทำจากเหล็กแหนบ นี่ 3.5 คูณ 14 นิ้ว 14 นิ้ววัดจากปลายมีดสุดด้ามมีด อันนี้ราคา 300 บาท 14 นิ้ว 300 บาทเด้อค่ะ ยายนงก็ชอบวัดจากปลายมีดสุดด้ามมีดเนาะ 14 นิ้ว นี่ วัดจากปลายสุดด้ามมีด มีดโต้ปลายตัด 14 นิ้ว ราคา 300 บาท เดี๋ยวเอาให้เบิ่งทุกทิศทุกทางค่ะ คมมากๆ นะคะ คมมากๆ เลยค่ะ รับประกันคุณภาพทุกชิ้นงานเด้อค่ะ พี่น้องบ่ทันได้เคยใช้มีดจากยายนงก็ลองมาใช้เบิ่งเด้อค่ะ ทำจากเหล็กแหนบ ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อย บ่แพงค่ะ บ่แพง ทุกชิ้นงานรับประกันคุณภาพ ต่อมา มาเบิ่งอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นมีดโต้ปลายตัด อันนี้ 3 คูณ 16 นิ้ว 16 นิ้ว 16 นิ้ววัดจากปลายมีดสุดด้ามมีด อันนี้ราคา 400 บาท อันนี้ราคา 400 บาท 16 นิ้ววัดจากปลายมีดสุดด้าม อันนี้ก็ทำจากเหล็กแหนบ ทุกอย่างค่ะ เฮ็ดจากเหล็กแหนบ ทุกชิ้นงานเฮ็ดจากเหล็กแหนบ นอกจากสิสั่งเนาะค่ะ นอกจากลูกค้าเพิ่นว่า จะสั่งว่าเอาเหล็กนั่นเหล็กนี่ เอาเหล็กตะไบ เอาเหล็กตลับลูกปืน เอาเหล็กหยังซี้ <coughs> นอกจากเพิ่นจะสั่งมาว่าเอาเหล็กใด ยายนงถึงจะเฮ็ดเหล็กนั้นให้ ถ้าเพิ่นบ่ได้บอกหยัง ยายนงก็จะใช้เหล็กแหนบ เอาเหล็กแหนบอย่างเดียวค่ะ ใช้เหล็กแหนบอย่างเดียวตีให้ ทุกชิ้นงานทำจากเหล็กแหนบ รับประกันคุณภาพค่ะ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้ก็โทรมาหาตาแว่นยายนงได้ที่ 093-496-3852 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อจ้ะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ หรือทักทายยายนงทางไลน์ก็ได้ บันทึกเบอร์นี้ลงไป ก็จะขึ้นมีดโต้ตาแว่น ขึ้นมาก็ทักทายยายนงทางไลน์ได้ สอบถามทางไลน์ได้ สามารถรับชมได้สองช่องทางเด้อค่ะ ทางยูทูบ เข้าไปชมได้ทางยูทูบ และทางเพจเฟซบุ๊ก แล้วแต่พี่น้องสะดวกค่ะ สะดวกทางใดก็เข้าไปรับชมได้ แบบ เขาก็มีภาพให้เบิ่งนะคะ แต่รุ่นใดมักรุ่นใดก็เข้าไปเบิ่งได้ค่ะ มีทั้งโอนและปลายทาง แล้วแต่พี่น้องสะดวกจะโอนหรือปลายทางก็ได้ค่ะ ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่น้องสนใจโทรมาเด้อค่ะ มื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ โทษเด้อค่ะ โอ้ย